สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องพบกันเช่นเคยนะฮะกับรายการทรัพย์แผ่นดินวันนี้ผมท็อปสุดยอดครับก็เดินทางมาที่จังหวัดระยองครับมาที่วัดหมอมุ้ยต้องเรื่องนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าสืบเนื่องนะครับว่าไปที่ศูนย์พระเครื่องแล้วก็วงการพระตอนนี้เขาบอกว่ากระแสแรงมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสร้างวัตถุมงคลชุดหนึ่งก็คือชุดพระผงพรายกุมารย้อนยุครุ่นประวัติศาสตร์ห้าแปดครับของวัดหมอมุ้ยแห่งนี้และวันนี้ที่ผมเดินทางมาที่นี่เพราะว่าเขาจะมีพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์นะครับถือว่าเป็นการกดพิมพ์นำฤกษ์ครั้งแรกก่อนที่จะมีพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษกอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปีนี้นะครับแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ด้านในนะฮะก็คืออุโบสถของวัดหมอมุ้ยเพราะว่าเขามีการจัดเตรียมพิธีวันนี้ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็เห็นว่าจะมีการนิมนต์นะฮะเชิญนิมนต์หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่เนี่ยเดินทางมากดพิมพ์นำฤกษ์ให้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวตามเข้าไปดูเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยที่ว่าแรงที่สุดทำไมแรงนะฮะเพราะว่ามวลสารเนี่ยสุดยอดครับแล้วบางอย่างผมบอกเลยนะฮะว่าเป็นของหายาก เรียกไงว่าได้มาเป็นมรดกตกทอดจนถึงปัจจุบันมีอะไรยังไงเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับท่านเจ้าอาวาสด้านในอุโบสถครับครู่เดียวครับ ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมเดินเข้ามาใน อุโบสถนะครับวัดหมอมุ้ยผมอยู่กับท่านเจ้าอาวาสนะฮะพระครูสุนทรธรรมพิราชท่านเป็นเจ้าคณะตำบลละหารหนองไร่แล้วก็เจ้าอาวาสวัดหมอมุ้ยนะครับกราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม
ครับก็ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นพิธีประวัติศาสตร์อีกพิธีหนึ่งนะครับอาจารย์ที่ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของวัดหมอมุ้ยเนี่ยก็คือรุ่นประวัติศาสตร์ห้าสิบแปดเป็นพระผงพรายกุมารย้อนยุคนะฮะในอดีตจริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้นะท่านท่านอาจารย์ครับเพราะว่าที่วัดเนี้ยผมเราทราบมานะฮะพิธีกรเองนะฮะผู้อำนวยการก็เคยได้ยินมาว่าที่วัดเนี่ยเคยมีวัตถุมงคลชุดดังเหมือนกันใช่ไหมฮะของหลวงพ่อสาคร
หาเป็นรุ่น รุ่นพลายทอง
เป็นขุนแผนรุ่นพายทอง
หาคุณแผนรุ่นพลายทองแต่ปัจจุบันหมดแล้วโยม
ไม่มีแล้วเหรอครับอาจารย์
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เห็นว่าโด่งดังมากในตลาดทั้งวงการพระทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเองแสวงหา
ครับ
นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ มีการจัดสร้างพุทธมงคลชุดพิเศษตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็จะมีพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์เนี่ยแต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะท่านผู้ชมต้องเรียนถามพระอาจารย์ครับเพราะว่าถ้าเดิมเนี่ยวัดหมอมุ้ยที่นี่นะฮะก็คืออยู่ที่ตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเดิมนี่วัดมีความเป็นมายังไงครับอาจารย์ครับ
เดิมชื่อหมู่บ้านในชื่อหมู่บ้านหมามุ้ย
เหรอฮะ
ฮะตอนหลัง มีการแยกเป็นหมู่บ้าน แยกจากหมู่บ้านหนองไร่มาเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง
อืม ครับ
ทางปลัดอำเภอสมัยนั้นที่เป็นหัวหน้าที่ว่าการอำเภอ
อืม
เห็นว่าหมอหมามุ้ยเนี่ยมันไม่เพราะ
ครับ ครับ
ก็เลยให้ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่าหมอมุ้ย
อืม
ในในสมัยนั้น
ครับ
ก็เรียกกันหมอมุ้ยหมอมุ้ยต่อมา จนที่เป็นที่ติดปาก
ฮะ
ต่อมาภายหลังได้สร้างวัด ก็เลยได้ใช้คำว่าวัดหมอมุ้ย
ครับ ก็อาจารย์ก็มามาที่วัดนี้ตั้งแต่ปีอะไรนะครับ
อาตมามาจำพรรษาเริ่มมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพศสองห้าสามสี่
โอ้โหครับ
ส่วนวัดเนี่ยจริงๆแล้วเขา เขาสร้างกันมาก่อนหน้านั้นประมาณ เกือบยี่สิบปีเหมือนกันเป็นที่พักสงฆ์นะโยมนะยังไม่เป็นวัด
ครับ
โดยมาเป็นวัดสมัยอาตมาเนี่ยเมื่อปีสองห้าสามเก้า
ฮะ อืม
ฮะก็ ต่อมาภายหลังก็ดำเนินการ สร้างถาวรวัตถุมาเรื่อยๆจนมาถึงปีสองห้าสามเก้านี่ก็ได้วางศิลาฤกษ์
ครับ ครับ
อุโบสถขึ้นมา
อืม
แล้วต่อมาก็ได้สร้างถาวรวัตถุอย่างอื่นอีกหลายอย่าง
ครับ
จนปัจจุบันนี้อุโบสถ ตั้งแต่เริ่มสร้างมาก็ประมาณยี่สิบปี
อ๋อ
แล้วก็
ครับ
พอดี กำแพงเนี่ยเขาช่างทำไว้ไม่ดี
อืม
มีการมีมีการทรุด ตัวของกำแพงแก้ว
ครับ
ทำให้ห้าห้าห้า
ก็คือกำแพงรอบอุโบสถนะฮะครับ
ทำให้เป็นโพรงเป็น
อืม
โพรงรอบๆ
อือฮึ
รู้สึกก็จะมีงูจงอางมาอยู่ในนั้นด้วย
มีอะไรนะฮะ
ยังงูจงอางไปอยู่ในโพรง
เดี๋ยวอาจารย์มีงูจงอางอยู่ในในโพรง
<laughs> อยู่ในนั้นด้วยฮะ
ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็
ยังอยู่ยังอยู่
เอายังอยู่ปัจจุบันยังมีนะฮะ
ยังอยู่
ครับ
ก็เลยจะว่าจะทำการบูรณะ
อืม
กำแพงแก้วสมัยรวมทั้งทาสีอุโบสถสมัย
ครับ
ซึ่งงบประมาณในการใช้จ่ายตรงนี้ประมาณสองล้านบาทเศษ
อืม ครับก็คือโดยรวมก็คือเรียกง่ายว่าจะบูรณะโบสถ์นะฮะอุโบสถแล้วก็รอบก็คือกำแพงแก้วทั้งหมดเลย
กำแพงแก้วด้วยแล้วก็ทาสีอุโบสถใหม่ด้วย
ครับ ฮะแล้วอย่างภาพจิตรกรรมฝาผนังอะไรอย่างนี้ยังคงไว้หรือว่ามีการ
คงไว้คงไว้
ครับ
จะบูรณะเฉพาะรอบนอกรอบนอก
อืม ครับ นะฮะตรงนี้ท่านผู้ชมฮะแต่ว่างบประมาณอย่างที่ท่านพระอาจารย์บอกก็คือต้องใช้งบประมาณสองล้านกว่าเศษ
ประมาณสองล้านเศษ
สองล้านเศษนะฮะซึ่งจริงๆก็คือวันนี้เนี่ยที่เราเดินทางมาที่จังหวัดระยองนะครับมาที่วัดหมอมุ้ยเพราะว่าแน่นอนว่ากระแสท่านผู้ชมฮะต้องเรียนอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมท่านพระอาจารย์ฮะตอนนี้
อ่า
ที่ผมไปเดินทั้งวงการพระนะฮะศูนย์พระเครื่องต่างๆ เขาพูดกันให้แบบเรียกว่าติดหูติดปากกันก็คือรุ่นนี้เป็นพระผงพรายกุมารย้อนยุครุ่นประวัติศาสตร์ ห้า สิบแปด ใช่ไหมฮะที่มาที่ไปทำไมถึงต้องย้อนยุคนะครับพระอาจารย์ฮะ
ใช่ ก็เราได้ นำพิมพ์ของเก่าของ หลวงปู่ทิมเนี่ยมามาจัด
ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยมา
นะฮะ ครับ
มาจัดสร้างใหม่มาแกะบล็อกใหม่
ฮะ
แล้วก็ มีมวลสารเป็นเท่าอัฐิของหลวงปู่ซึ่งได้มาจากอาจารย์เย็นอดีตเคยเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ทิม
อ๋อ
อาจารย์เย็นเนี่ยท่านจะ
ปัจจุบันเป็นฆราวาสใช่ไหมครับ
เป็นฆราวาสเป็นฆราวาส
อ๋อครับ
สมัยท่านบวชอยู่เนี่ยท่าน จะอยู่บนศาลาการประเรียนภาวนาภิรัต
ครับ
ซึ่งท่านได้มอบ
อือฮึ
มวลสารตรงนี้ให้เป็นเป็นเท่าอัฐิของหลวงปู่
อืม
ซึ่งท่านมีอยู่คนเดียวคนอื่นไม่มี
โอ้โหอย่างนี้แสดงว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวสิฮะที่มีอัฐิของหลวงปู่ทิม
เป็นรุ่นเดียว ที่มี หาที่มีเท่าอัฐิของหลวงปู่ทิม
โอ้โหขนลุก ครับมาผสมอยู่ในมวลสาร
ในมวลสารชุดนี้ด้วย
ฮะฮะ ครับ
รายได้ของการจัดสร้างครั้งนี้ก็อย่างที่บอกว่า
แล้ว อือฮึ
จะนำมาบูรณะอุโบสถใหม่
ครับ
ฮะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงมวลสารเนี่ยอาจารย์เพราะว่าผมดูจากข้างหลังของพระอาจารย์ที่นั่งอยู่เพราะว่ามีมวลสารเยอะเลยใช่ไหมฮะเมื่อกี้มีเท่าอัฐิของหลวงปู่ทิมที่ได้จากอาจารย์เย็น
ครับครับ ฮะ ใช่ใช่
นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้อายุอาจารย์เย็นเท่าไหร่นะอาจารย์
ก็ประมาณเจ็ดสิบเศษ
เจ็ดสิบเศษๆนะฮะไม่เคยมอบให้ใครนะฮะมอบให้ท่านเจ้าวาดนะฮะมาผสมมวลสารเนี่ยเพื่อมาทำเป็นขุนแผนผงพรายกุมารย้อนยุคประวัติศาสตร์ห้าสิบแปดและเห็นบอกว่ามีผงพรายกุมารด้วย
ใช่ใช่ที่อาจารย์เย็นมอบให้ด้วย
ก็มีทั้งเท่าอัฐินะฮะของหลวงปู่ทิมแล้วก็มีผงพรายกุมาร
ครับ ครับ ครับ
โอ้โหอันนี้สุดยอดนะฮะก็คือเก็บตกทอดกันมาเลย
ครับแล้วก็
นะฮะ
ไปได้มวลสารมาจากหลวงพ่อฮก
ครับ
วัดมาบลำบิด
อือฮึ
แล้วก็หลวงพ่อฟู
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อฮอวัดชุมแสง
อ๋อฮะก็สายตะวันออก
สายภาคตะวันออก
ครับ
แล้วก็ยังมีของ สายทางภาคกลางบ้าง
อือฮึ
ภาคอีสานบ้างที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาร่วมผสมด้วย
ครับ นะฮะซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างมวลสารนี่เยอะแยะเลยมีทั้งว่านยาต่างๆนะฮะมีทั้งแบบว่านมหาอุดคงกระพันว่านเสน่ห์ก็มีใช่ไหมอาจารย์อันนี้ขาดไม่ได้เลยผมชำเลืองไปเห็นบอกว่านดอกไม้ทอง
ฮะ ครับ ครับ ห้าดอกไม้ทอง
ก็มี นะครับภาษาชาวบ้านนี่ว่านดอกทองนะฮะไม่ใช่คำหยาบนะท่านผู้ชมนะฮะแต่ว่าภาษานี้ก็คือเขาเรียกอย่างนี้จริงๆครับ
ฮะ อ่าแล้วก็มีส่วนผสมของผง
ครับ
ว่านดอกไม้เพชรหึงอีกหนึ่งอย่าง
ฮะอ๋อครับก็เอ๊ะเป็นเป็นว่านดอกเพชรหึง
ดอกดอก ดอกเพชรหึงซึ่ง
ครับ
ซึ่งนานมากจะมีดอกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
นานมาก
อืม
ไม่ได้มีทุกปีสิบกว่าปีจะมีถึงครั้งเดียวท่าน
มันเป็นลักษณะพวกดอกนี่มันเอามาใส่แล้วมันเป็นยังไงฮะอาจารย์หมายถึงว่า
ก็เกี่ยวกับเมตตา
อ๋อ
เมตตาจะมหาเสน่ห์เหมือนกัน
ครับ อ๋อก็มาผสมด้วย นะครับแล้วในพิธีวันนี้เนี่ยก็คือเป็นพิธีกดพิมพ์นำฤกษ์
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
กดพิมพ์นำฤกษ์ตรงนี้ไม่ทราบว่ามีพระเกจิอาจารย์รูปใดที่เดินทางมาครับพระอาจารย์ฮะ
อ๋อมีหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่มาท่านเมตตามาเป็นองค์กดพิมพ์นำฤกษ์ให้
ฮะ ครับ ครับก็คือเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าวัตถุมงคลที่รูปแบบวัตถุมงคลของการทำพระผงพรายกุมารย้อนยุครุ่นประวัติศาสตร์ตรงนี้มีรูปแบบมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็มีขุนแผนพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก อ่าแล้วก็มีพระศิวลีแล้วก็ เป็นจันลอยครึ่งองค์หลวงปู่
ฮะ
ฮะ ส่วนเนื้อต่างๆก็จะมี เนื้อนำเลิกนี่จะเป็นมุกว่านไผ่ดำผสมอัฐิหลวงปู่
อ๋อ
ฮะผสมผงพาย
ครับ อ่า
แล้วก็ เป็นเนื้อ ผง ผสมผงว่านแล้วก็ ผสมอัฐิหลวงปู่
ครับ
อ่าเป็นว่านว่านดอกทองผสมอัฐิหลวงปู่มีมีหลายเนื้อโยม
ฮะ
บอกมาก็หลายเนื้อ
อ๋อ
ส่วนผสมนี่ก็เป็นเป็นว่านที่อยู่ข้างหลังเนี่ยโยมนะ
ฮะก็คือเรียกว่ามีมีหลายเนื้อนะฮะ
เป็นว่าน มีหลายเนื้อ
แล้วก็ข้างหลังก็จะมีฝังตะกรุด
มวลมวล อ่ามีมีมีฝังมีตะกรุดทองคำมีตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงแล้วก็โรยพลอย
ครับ อือฮึ
แล้วก็ อันสุดท้ายนี่จะเป็นผงธูป
ครับ
ที่เป็นได้เป็นนำมาจาก หน้าวิหารของหลวงปู่เอามาผสม กับผงอัฐิแล้วก็ผงว่าน
อืม ฮะ
เพื่อจะแจกใน
ครับ
พิธีพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
อืม
วันนั้นจะแจกฟรีนะโยมนะเป็นการแจกฟรี
ครับ อ๋อวันนี้นำเลิกก่อน
หาแจกฟรีวันนี้นำเลิกก่อน
นำเลิกแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้เวียน
วันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกาเราจะมีพิธีพุทธาภิเษกประมาณ
กี่โมงฮะ
สิบหกนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.อีกทีหนึ่ง
ฮะ
เมื่อ มีการพุทธาภิเษกเสร็จเราก็
อือฮึ
จะ แจกวัตถุมงคลรุ่นจันลอย
ครับ
ที่ว่าเป็นเนื้อผงธูป
ฮะ
ผสมผงอัฐิของหลวงปู่
โอ้โหฮะ
แล้วก็ในนั้นเนี่ย
อืม
จะมีตะกรุดทองคำด้วยสองร้อยองค์
ครับ
ถ้าคนใดโชคดีก็จะได้ตะกรุดทองคำไป
อ๋อแบบว่าแจกแบบสุ่มเลย
แจกสุ่มเลยโยมแจกสุ่ม
ครับครับอาจารย์โอ้โหแบบวันนั้นนี่แจกถึงขนาดแจกฝังตะกรุดทองคำให้ฟรีนี่สองร้อยดอกก็คือหมายว่าสองร้อยองค์ที่ฝังอยู่ด้านหลังของพิมพ์จันลอยหลวงปู่ทิม
ใช่ใช่ อ่ามีมี ใช่ครับใช่
นะฮะแล้วอย่างนี้แจกกันยังไงครับวันนั้นวันวันงาน
ก็ จะให้ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยล้วงสลาก
อืม
ในสลากในจำนวนสลากที่เราใส่ไว้เนี่ยจะมี
ครับ
พระผงจันลอยที่ผสมอัฐิเท่าอังคารหลวงปู่เนี่ยสองร้อยองค์
อือฮึ ครับ
ที่ที่เป็นตะกรุดทองคำนะโยมนะ
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นพิมพ์โรยพลอยไม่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 มี
ไม่มีฝังตะกรุดทองคำแต่แจกนะฮะ
ฮะ ฮะจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ที่เราจะแจกในวันนั้น
ครับ
อ่าแล้วก็มี
อืม
ใส่ตะกรุดทองคำเนี่ยสองร้อยองค์
ฮะ ครับ
ถ้าใครโชคดีก็จะได้ตรงนั้นไป
อ่าอันนี้คือไม่มีเส้นไม่มีสายนะอาจารย์หมายถึงว่า
ใช้ล้วงเอาใช้จับเบอร์ล้วงเอาโยม
ล้วงก็คือเรียกว่าเขาใส่
ฮะจับ
ม้วนเป็นฉลากใครโชคดีได้ตะกรุดทองคำคุณมาเอาไปเลย
เป็นล้วง ฮะ ล้วงฉลากไป
อืม
แล้ววันนั้นใครได้
ครับ
เป็นฉลากทองคำก็ฟุกไป
ครับโอ้โหอย่างนี้ก็มากันให้แน่นวัดหน่อยนะฮะก็ย้ำอีกทีนะฮะพระอาจารย์วันพิธีมหาพุทธาภิเษกรุ่นนี้วันที่
ยี่สิบสอง พฤศจิกา พศ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ น
อ่ะก็คือเริ่มตอนสี่โมงเย็นฉะนั้นก็ให้มาก่อนเวลานะครับ
ต้องมาก่อนโยมต้องมาจับฉลากก่อนเพราะว่าถ้าไม่มาก่อนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวฉลากจะหมดเสียก่อน
อ๋ออาจารย์จะให้จับก่อนเลยเหรอฮะ
จับฉลากก่อน เพราะว่าพอเสร็จพิธีปลุกเสกแล้วเนี่ยพิธีเราก็จะแจกเลย
อืม ครับ อืม ฮะ
ฮะคนที่ที่มางานจะต้องมาก่อน
อ๋อ ครับ
มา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 รับแจก มาล้วงฉลากก่อน
อ่ะนะครับ
พอพอหลังเสร็จพิธีพุทธาภิเษกเราก็จะแจกเลย
อืม
ก็จะมี หมายเลขว่าใครหมายเลขอะไรเนี่ยจะได้ตะกรุดทองคำมันจะมีหมายเลขบอก
โอ้โหอ่ะนี่คือทางวัดได้เตรียมการเอาไว้แล้วฉะนั้นท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะก็มาร่วมงานได้อีกครั้งหนึ่งวันที่
ฮะ
ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะครับที่จะถึงนี่แหละฮะก็ที่อุโบสถวัดหมอมุ้ยจังหวัดระยอง
ฮะ เมื่อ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 แจก
ครับ
เมื่อแจกวัตถุมงคลเสร็จแล้วเราจะมีการประมูลพระ ที่เป็นเลขสวยๆ
ฮะ อ๋อ
ฮะมีเลขสวยประมูลเลขสวย
ครับ
เพื่อหาเงินเข้าวัดอีก
ฮะอาจารย์ทราบไหมครับว่าปัจจุบันที่ผมบอกท่านผู้ชมเมื่อกี้บอกท่านอาจารย์ตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าคือณวันนี้เนี่ยที่เราเดินทางมาเพราะว่ากระแสรุ่นนี้แรงมากครับอาจารย์
ครับครับ
ครับคือในวงการตอนนี้เห็นบอกว่าพิมพ์อย่างนี้นะฮะก็คือพิมพ์ย้อนยุคของหลวงปู่และที่สำคัญคือได้มวลสารสำคัญใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็น
คือเป็นเท่าอัฐิอังคารหลวงปู่อังคารหลวงปู่ทิม
หาเท่าอาทิ ผงพรายกุมาร
แล้วก็เท่าอัฐิอังคารหลวงปู่ทิม
ครับแท้ๆเลยนะอาจารย์อันนี้
แท้ๆเลยโยม
ก็เอามาผสม
ฮะไม่มีใครมีนอกจากอาจารย์เย็นเท่านั้น
ครับ
ฮะ ซึ่งทางอาจารย์เย็นท่านได้มอบให้ความจริงท่านสึกไปแล้วเป็นฆราวาสแล้วโยมด้วยความนับถือก็ยังเรียกท่านว่าอาจารย์อยู่
ฮะ อ๋อครับซึ่งจริงที่ผ่านมาก็ไม่ได้แจกไม่ไม่มีมวลสารนี้ไม่ได้ให้ให้รุ่นไหนเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะฮะ ครับฉะนั้นก็คือนี่รุ่นเดียวแล้วก็เป็นรุ่นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับอาจารย์ครับแล้วก็ในพิธีในวันงานพุทธาภิเษกนะฮะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่สนใจจองต้องหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะรีบจองเพราะว่าบางอย่างก็หมดบางอย่างจะมีหลงเหลือแต่เหลือน้อยทีนี้วันพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนเนี่ยไม่ทราบเกจิอาจารย์ที่จะมาร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตมีหลวงพ่ออะไรบ้างครับ
ครับ ก็หลักๆก็จะมีหลวงพ่อฟู
ครับ
วัดบางสมัครหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่
ฮะ ฮะ
แล้วก็หลวงพ่อฮก
อือฮึ
วัดมับลำบิด
ครับ
หลวงพ่อฮอ
วัดชุมแสงใช่ไหมฮะ
วัดชุมแสง แล้วก็พระมหาสุรศักดิ์วัด ประดู่
วัดวัดประดู่สมุทรสงคราม
วัดประดู่สุสงครามแล้วก็หลวงพ่อทอง วัด
พระพุทธบาทเขายายหอมใช่ไหมฮะ
เขาใหญ่ พุทธบาทเขาใหญ่หอมฮะ
ฮะ อ๋อก็คือเกจิแบบว่าเรียกง่ายว่าดังๆทั้งนั้นเลย
ฮะฮะฮะ
นะฮะ
แล้วก็จะมีบางองค์มาร่วมอีกด้วย
ฮะ
ซึ่งเป็นเกจิที่เรา ไปนิมนต์ไว้ยังมาอีกหลายรูป
ครับก็คือแสดงว่าเกจิอาจารย์ที่จะเดินทางมาทำพิธีนอกจากในสายตะวันออกแล้วก็ยังมีสายอื่น
ยังมีสายอีสาน ฮะสายอีสานสายภาคกลางด้วย
ฮะก็ถือว่าเป็นรวมเกจิอาจารย์ที่จะมาวันนั้นเลย
ฮะ ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับผมบอกแล้วนะฮะว่าบางอย่างหมดนะฮะบางอย่างก็ยังมีแต่มีเหลือน้อยฉะนั้นท่านที่ต้องการจะบูชาวัตถุมงคลก็สามารถจองได้ที่รู้สึกว่าจะมีที่ศูนย์วัตถุมงคลด้วย
ครับครับ
นะฮะฮือฮาเลยหรือจะมาที่วัดหมอมุ้ยแห่งนี้ที่จังหวัดระยองอยู่ที่ตำบลละหารอำเภอปลวกแดง
ครับครับ
นะฮะเดินทางมาไม่ยากฮะถนน
จองจองได้ตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปโยม
โล่ง ครับ
แล้วก็ที่วัด นะฮะแต่ของที่วัดก็ใกล้หมดแล้วโยมเหลือไม่ไม่กี่ชุดแล้ว
ไม่กี่ชุดแล้วนะอาจารย์
ฮะ
ครับเอาเป็นว่าคุณต้องรีบนะฮะแล้วก็วันที่ยี่สิบสองมาพบกันที่วัดแต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังเนี่ยฮะอาจารย์ฮะเพราะว่ามวลสารบางอย่างเนี่ยเยอะเดี๋ยวไปดูสักนิดนึงนะฮะพระอาจารย์นะว่ามีอะไรบ้างครับไปดูกันเลยฮะ
อ่า
ครับตรงนี้ก็คือเป็นมวลสารทั้งหมด
ครับมวลสารทั้งหมด
นะฮะจริงๆมีมากกว่านี้อีกก็ที่จะมาอันนี้ก็คือมวลสารหลักๆที่จะมา
ครับครับ
ทำนะฮะ
ฮะ
อ่าทีนี้